แล้วอาจารย์ยูนุสเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากคณะเก่ากลับมาจากชัยร้อนแล้วเนี่ยมาเป็นวะฮาบีแล้วเนี่ยแล้วมาเป็นซาลาฟีได้ยังไงก่อนแล้วอาจารย์ยูนุสเนี่ยหลังจากที่พี่น้องเนี่ยรู้ไปก่อนหน้านี้แล้วของคลิป เจาะใจวะฮาบีเอ๊ะมาเป็นวะฮาบีแล้วแล้วก็ยังไงต่อคือเพราะว่าคำว่าวะฮาบีเนี่ยมันกว้างมากคือเชื่อเชื่อเหมือนกันแต่บางทีเนี่ยในมันฮัจญ์ต่างกันในแนวทางเนี่ยต่างกันในในกลุ่มของวะฮาบีกันเองเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกัน
อืม อืม
คือคณะเก่าเนี่ยเขาจะเรียก คนที่มีปัญหาของเขาในเรื่องซีฟัตกับเราเนี่ยว่าวะฮาบีใช่ไหมล่ะ
อืมครับ
อ่าแต่ ในวะฮาบีกันเองเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกัน ในวะฮาบีกันเองเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันก็ต้องคุยกันต่อว่าแล้วอาจารย์ยูนุสเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากคณะเก่ากลับมาจากชัยร้อนแล้วเนี่ยมาเป็นวะฮาบีแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้วมาเป็นซาลาฟีได้ยังไงก่อน
ครับโอ้โหเอาละโดนเจาะบ้างแหละ ตอนแรกก็เจาะเขาเป็นชั่วโมงเลยตอนนี้โดนเจาะแล้วนะครับอ่ะคืออย่างนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยเคยเรียนในคณะเก่ามาก่อน
ครับ
เติบโตมาก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้ลงลึกถึงขั้นเป็นซูฟีอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแน่นอนครับว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เอะใจและก็ไปเข้าค่ายของ
อ่า อ่า อืม
ของใครนะของฟิตนะ
อ่า
ฟิตนะบาเตนนะครับอ่าชื่อค่ายฟิตนะบาเตนนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ไปได้รับอิทธิพลแต่ว่าตอนนั้นมันเริ่มเริ่มตั้งคำถามกับหลักการศาสนาเก่าๆอะ
ครับ
ว่าเออที่เราทำมันถูกไหมเอาเริ่มเปลี่ยนและเริ่มเอาหลักฐานแล้ว
อืม ครับ
แต่ว่ายังไม่เข้าใจคำว่าสลัฟแค่ตอนนั้นในยุคนั้นอ่ะกุรอานและซุนนะห์เนี่ยมันดัง
อืม อ่ามันดังมันดัง
เอาแค่เพียงกุรอานและซุนนะห์ก็พอแล้ว อุลามะทิ้งไปนู่นนี่นั่นและตอนนั้นเข้ามาสู่แนวทางไม่ได้เป็นสามสิบปีนะ
อ่า
ผมคนละขั้วกับบังซอบิดีนนะ
ครับ
ผมเนี่ยออกไปแนวทางอิควาน
อืม
แนวทางอิควานเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาต้องการได้รัฐอิสลามเราต้องปฏิรูปต้องแก้ไขสังคมให้กลับมาใช้ชะรีอะห์ของอัลลอฮ์
น้อง เออแนวทางก็ดีเนี่ยอาจารย์
แนวทางดีมีคนโตครูมาจากโหต่างชาติ
อืม
มาเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับและก็มาเนี่ยแหละจนกระทั่งเราได้รับอิทธิพลได้ซึมซับไปเรียนกับเขาไปนู่นนี่นั่นกับเขา
ครับ
จนกระทั่งเราเริ่มแหละ ได้รับอิทธิพลจากเขาตอนนั้นมีการอ่านหนังสือของยูซุฟกอดดอวี
อืม
โหเราแบบคนนี้เราอยากเป็น อยากเป็นแบบคนเนี้ยเคยบอกกับบังฟีดอยู่
อ่า อ่าครับ
นานมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเมื่อหลังหลังจากที่มีประเด็นเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
ตอนนั้นก็มาอยู่กับทางสำนักพิมพ์อัสซาบิกูลแหละตอนนั้นยังไม่ได้ไปอียิปต์นะ
ครับ อ่า
กำลังจะไปแต่ว่ามาอยู่กับทางสำนักพิมพ์อัสซาบิกูล
อืม อืม
มาเจออาจารย์อามีนและมีประเด็น ประเด็นเรื่อง เอ่อรอเบียมัดดอคอลีพวกมัดดอคอลีพวกยามี
อ่า อืม
เราเลยตั้งคำถามใครคือเชครอเบียบินฮาดีมัดดอคอลี
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราเลยรู้จักคำว่ามันฮัสซาลัฟ เพราะตอนนั้นน่ะเราเริ่มจะรู้จักและอะกีดะห์ซาลัฟว่าซาลัฟเชื่อตามอัลกุรอานและซุนนะห์
ครับ อ่าครับ
แต่เวลา มาเพิ่มเขาว่ามันฮัจสลัฟเนี่ยทำให้เราเข้าใจกับคำเมื่อกี้แหละอิจมะ
อ่าครับ
เพราะไม่เคยเจอมาก่อนน่ะจริงๆไม่เคยเจอมาก่อนเลยวัลลอฮีเลย
อืม อืม
คือเราเรียนศาสนามาก็ก็ไม่เข้าใจว่าเออตกลงคือเอากว่าหะดีษแล้วก็พอแล้วสิไปมามีอิจมะด้วย
อ่า ครับ อืม
อิจมะหนึ่งในนั้นที่เราค้านกับแนวทางอิควานคือการโค่นล้มผู้นำมุสลิม
อืมสำคัญเลย
คือมติเอกฉันท์ว่าห้ามโค่นล้มผู้นำมุสลิม
อืม
ตอนนั้นแหละแล้วก็คนอีกขั้วหนึ่งพยายามจะค้านอิจมะดูถูกอิจมะดูถูกตัวบทอัลกุรอาน หะดีษมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าอะไรคือ คือหลักการที่ถูกต้องอะไรคือวิชาการที่ถูกต้อง
ครับ อืม
ยิ่งทำให้เราเข้าใกล้ยิ่งรู้จักอุลามะเนี่ยพอยสำคัญแหละ
ครับ
รู้จักอุลามะ
อืม
ที่อยู่ในสายทานที่ถูกต้องมันทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วย
อืม
ผมเองหลังจากที่ได้รู้จักเชคโรเบีย ก็อยากจะรู้จักอุลามะท่านอื่นๆ
อ่า
จนกระทั่งไป รู้จักเชคโมฮัมหมัดซะอีดรอสลาน
อืมครับ
ในสายทานของเชคโรเบียหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปเจอท่าน
อืม
แล้วเราก็ได้ซึมซับความรู้มาจากท่านนั่นแหละคือเหมือน ความรู้อ่ะมันเหมือนสิ้นศิละเหมือนเหมือนสายโซ่ที่มันได้รับการสืบทอดต่อยอดให้กับผู้คน
ครับ
ดังนั้นเนี่ย เมื่อเป็นผมนะผมอาจจะมีความรู้มาเยอะผมก็แนะนำไปหาคนที่มีความรู้
ครับ
หาอุลามะถ้าหากว่าท่านมีความสามารถ
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
อืม
การรู้จักอุลามะที่อยู่ในแนวทางซุนนะห์เนี่ยทำให้รู้เลยว่าเรื่องไหนถูกเรื่องไหนผิด
อ่า
แต่ประเด็นถ้าท่านเลือกอุลามะผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
อ่าครับ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะอาจารย์บอกแล้ว
อืม อืมนี่แหละถ้าเลือกผิดไปอยู่อิควานเอาคนล้มผู้นำ
อืม
ค้านกับหะดีษนบีค้านกับอิจมะ
อืม
ท่านอยู่ในสายทานที่ผิดทันที แต่ถ้าท่านเลือกไปอยู่ในแนวทางที่เป็นอารุณหะดีษแนวทางซาลาฟี
อืม
เขาก็จะปกป้องท่านให้อยู่ในกรอบแบบฉบับที่ถูกต้องที่ในยุคสลัฟเขาทำกัน
อืม
อืม
อืมก็คือตัวอาจารย์เนี่ยก่อนจะบินไปอียิปต์เนี่ยก็ก็เคยอยู่ค่ายนี้มาก่อนแล้วก็มีการไปอ่านั่งฟังบรรยายที่สำนักพิมพ์ใช่ไหมก่อนที่จะบินไปอียิปต์แล้วก็มีอุลามะที่ชอบอย่างเมื่อกี้นี้แบบว่ามีความอยากจะเป็นเหมือนเขา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่แต่ผมก็ยังเขาเรียกว่าไงเออแต่ตอนนั้นอะเราเองต้องเรียนทั้งสองสาย
อ่า
ตอนนั้นตอนที่ไปอียิปต์เนี่ยก็คือผมเรียนกับไฮอากิบัตอุลามะท่านน่ะเสียชีวิตไปแล้ว
อ่าครับ
เชคตอฮาฮาบิชี
อืม
คนนี้ตาบอดและนั่งอยู่กับซาอิดฟูดาด้วย
อืม
และเป็นคนสอนอากีดะห์แล้วฟันซาฟาเรื่องปรัชญา
อืม
และในขณะเดียวกันเราก็ไปเรียนกับอุลามาซาลาฟีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอียิปต์ก็คือเชคฮัสซันบินอดินวะฮาบอันบันนาก็เป็นอดีตอาจารย์สอนมหาลัยอิสลามมหานครมะดีนะห์
ครับ
แม้ไม่ได้ไปเรียนมะดีนะห์นะแต่ได้นั่งเรียนกับอาจารย์ที่เคยสอนมะดีนะห์
อืมมาชาอัลลอฮ์
ก็ทำได้ก็ได้
อัลฮัมดุลิลละห์
เอามาเทียบอะกีดะห์มาเทียบและเรารู้ว่าอะกีดะห์ที่บริสุทธิ์และใสสะอาดอ่ะมันคืออะกีดะห์สลัฟจริงๆ
อืม ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าอาจารย์เนี่ยก็ผ่านมาคนละขั้วผมเลยนะ
ครับ
คนละขั้วผมมาสายสามสิบนะ
แต่ถ้าถ้า
อาจารย์หกสิบหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงเชคฮาซินฮัสซันบินอับดินวะฮับอันบันนาคนเนี้ยไม่ใช่เกี่ยวกับฮัสซันบันนานะคนละโค
น่า น่าคนละคนคนละ
คนนี้อุลามะซาลาฟีเสียชีวิตไปแล้วครับแล้วก็เชค
อ่า
มูฮัมหมัดซะอีดรอสลานอันนี้ไปเรียนได้และเชครอเบียบินฮาดีมาดคอลีท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ฮะฟิซะฮุลลอฮ์ก็ยังสามารถไปศึกษาหาความรู้กับท่านได้เพราะท่านอยู่ในสายทานที่ถูกต้อง
ครับ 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 อืม
แนวทางซุนนะห์และปกป้องหลักการอิสลามให้รอดพ้นจาก ความการบิดเบือนบิดอะห์ต่างๆทั้งหมด
อืม แล้วแล้วอย่างเช็คที่อาจารย์ยกก่อนหน้านี้ยูซุฟกอรดอวี
เออยูซุฟกอรดอวีเอ่อฮัสซันอันบันนาซัยยิดกุตุบ
อ่า อืม
บุคคลเหล่านี้อยู่ในสายทานอิควานไม่สามารถรับความรู้ได้เพราะแม้กระทั่งยูซุฟกอรดอวีเองตัวเองก็เป็นอาชัยรอ
อืม อืม
ฮัสซันบันนาก็เป็นอาชัยรอสายมุฟาวิดอ
อืม
และก็แม้กระทั่งซัยยิดกุตุบนี่ก็มีปัญหาด่าทอและดูถูกซอฮาบะห์ในฟีซิลันกุรอานด้วยและอื่นๆดังกล่าวเนี้ยมันจะทำให้เรารู้ว่าจุดยืนแม้กระทั่ง
อืม
เป็นมติเอกฉันท์ว่าชาวซุนนะห์ต้องให้เกียรติกับใครกับซอฮาบะห์
ครับ
ถ้ามีคนไปด่าทอว่าซอฮาบะห์เนี่ยระวัง
อืม เป็นพวกตะชัยยุนะ
ใช่
อืมมีเชื้อนะครับจะแสดงว่าอุลามะที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้เนี่ยหลังสุดเนี่ยก็คือฟังไม่ได้
ครับ
รับความรู้ไม่ได้เพราะว่าเป็นแนวทางที่หลงผิดค้านกับอุซูลศาสนา
ครับ